เอาละครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้มาเปิดการ์ดตำนานกันนะครับผมก็เปิดไป 3 ใบแล้วนะครับผมตั้งแต่ใบนี้มานะ ก็นี่ครับผม โอเค ซื้อเลยนะอันนี้ก็ ID ของเอิร์ธนะครับผมน้องเอิร์ธ ไป มา จากที่เปิดไปก็ยังไม่เจ๊งนะมีแบบเฉียดๆอ่ะแต่ก็เท่าทุนอยู่ วันนี้ก็คงจะ ไม่เจ๊ง หรือเปล่า บางทีในใจก็คิดว่าอยากจะเปิดเร็วๆ เพราะว่ากลัวคนด่าไงโอ้โหพี่อะไรอะเลอะเทอะอะไรสาระชักช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ อีกใจนึงแม่งก็แม่งการ์ดตำนานวะกูจะเอาไงดีวะ <laughs> ตามใจใครไม่ถูกเลยอ๋อผมค่อยๆไปแล้วกันนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวพอเปิดเร็วๆปุ๊บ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 เดี๋ยวก็จะคิดว่าโอ้โหพี่ไม่ตั้งใจเลยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับผมดีเจนใบนี้นะครับผม 1,000 บาท จะคุ้มหรือไม่คุ้ม ไม่มีสูตรเลยนะไม่มีสูตรเลย ไม่รู้จะเอาสูตรไหน ขอคิดสูตรก่อนแล้วกันเปิดเข้าไปมันมีอะไรให้แบบ ให้มีสูตรไหม ไอแสงตรงนี้แม่งก็ดูยาก เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมกดเข้า1ครั้ง กดเข้ากดออกมาแล้วกดเข้าอีก1ครั้งแล้วกดออกมาแล้วกดเข้าอีก1ครั้งแล้วก็เปิดเท่ากับผมจะกดเข้ากดออก กดเข้าอ่ะ3ครั้งครั้งที่3ผมจะเปิดนะ1ครับผม2ครับผม ครั้งนี้นะครับผม3ครับผมไปครับผม โอ้โหอินซากิ คุ้มนะคุ้มหน่อยนึงแล้วกันโอ้โห หาสูตรไม่เจอก็คิดเอามั่วๆเลยแล้วกันก็ตามนี้ ใครอยากคุ้มก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะอันนี้ก็เปิดใน stream เหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุก sub แชร์ทุกการติดตามเลยนะขอบคุณมากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย